ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีไก่ตำหนินะครับ มาแนะนำนะครับ สำหรับที่ทำสายได้แล้วก็ชนได้นะครับ ตัวนี้เป็นลูกอัศวินดำจูเนียร์นะครับ บวกแม่น้องสาวอัศวินแดงครับตัวนี้ ตำหนินะครับ ก้อยขาดตั้งแต่เด็กไม่รู้ว่าโดนอะไรมานะครับ ก้อยหายนะครับ แต่ก็ ชนได้ครับ เป็นตำหนิแค่ก้อยนะครับ ตัวนี้ก็ ใครนะครับ ชอบนะครับ สายเลือดสามเอี่ยวร้อยนะครับ แล้วก็เป็นแม่ VIP นะครับ อีกหนึ่งแม่นะครับ นี่ครับดูครับงอนครับหน้าตาสวยนะครับ สีสวยครับ สีดูนะครับไก่ดูนะครับ ตรงนี้นะครับก้อยครับก้อยขาดหนึ่งข้างนะครับ นี่ครับ อ๋อหากใครสนใจก็ลองโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่7ใบแดงนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ถ้าสนใจก็ลองโทรหรือทัก ไลน์เข้ามาได้นะครับอ๋อฝากติดตามด้วยนะครับ